ไปชมเบิ้งน้ากันยาวๆไปพี่น้องเลยพี่น้องเลยนี่จักเป็นบอลบว์อีสัยตอนนี้กับบอลทองเนี่ยมากเขามาจากสกุลข้อเนาะตอนนี้ก็ที่ว่าอยู่ที่ถนนอ่าที่จะมุ่งหน้าขึ้นไปทางภูเขาเนี่ยแมนจำนวเลขสองหนึ่งสามพี่น้องเลยนะนี่คือถนนที่พูนบอกไปเลยว่าอ่าเป็นผู้ผู้พ่านหร่ผู้พ่านพม่น้อพี่น้องเลยโคปินงูบ่ะคนว่าผู้พ่านหรือโคปินงูด้จังว่าเนื้ออะไรเนื้อแบบ เป็นเส้นหนีบอบาเองกับบวเนใจนะปกติเราพาออกมาถนนนะขึ้นไปภูเขาเนาะกาจะเป็นอีกถนนเส้นหนึ่งเนี่ยที่เป็นโค้งปิงงูนะฮะแตไอ้อบูนีข้าว่องขึ้นมขบึงเนี่ยเป็นโค้งปิงงูอยู่บอน้องแล้วพี่น้องเนี่โอ้ยเบิร์กเจ้ากำลังพัฒนาถนนหนทาง่ยมาตอนนั้นถนนยังบุดีปานดีเด้อุทยานแห่งชาติภูพาน เดบะทองนะภูผานเนาะโอ้อาชิเมนอาชิเมนอาชิเมนอ่าแมนบไอ้โคบิงงูปว่่าบได้มาหลายปีเลยปุ๊บเองโอ้7 8ปีหรอไมเจ็ดแปีแล้วะไอแม่นตอนนั้นตอนนั้นก็มากับบูบโบโบเราอ่าพาไปเที่ยวพาไปเที่ยวใส่ไหมอ่านครพนมนครพนมเนาะช่วงให้ส่งปีใหม่บ่อ่าช่วงนั้นน่าจะเป็นอ่าพี่ไม่หรือสงการก็แน่ใจเพราะว่าจำได้หลายปีแล้วล่ะ ไปประท่าพนมนนตอนไหนเนาะ<ม>นตอนนห้เนาะมาจากขอนแก่นน้อยเนาะแมนแมนแมนตอนนี้ชื่ออะไรบอสก็บ่กท่องเองอยู่ที่ทางขึ้นภูเขาความเป็นไทยพี่น้องเอ้ยนะครับเป็นเส้นทางที่บอกได้เลยลว,ว่าธรรมชาติเนี่ยเห<ม><อ>็นป้องอุดมสมบูรณ์บ่อุอดม <นะ S 2> สมบูรณ์เลยกัโอ้โหกับธรรมาชาติโอ้เขียวงามกระจีเลยนี่คือทางขึ้นภูเขาเบิ่งตีทางขึ้นภูเขาของเมืองไทยนะบอสผมอลังการขนาดนี้เลยเด้ บรรยากาศย่ำซ้าๆเป็นอเอ๋ยนะครับบรรยกาศสามสิบแปดนาทีนะฮะตอนนี้บาโบเองคือว่าจะไปโคงปิงงวยโคงปิงงวยดีๆตามน้ำตกคำหอมวาซ่านโอ้สิได้เห็นแหละสิได้เห็นแหละพี่น้องเอ๋ยสิได้เห็นโคงปิงงุ้งว่พ่อว่อาสันแมนปุ๊ว่าอยากเห็นแท้โดนแต่ก่อนแต่ก่อนกะมาเห็นแบบตาเปล่าแต่ว<อ>่าพอได้บันทึก บอได้ถ่ายวิดีโอเพราะว่าตอนนั้นเฮ็ดอีหยังก็บ่เป็นมีด้ถ่ายรูปอยางตอนนี้ตอนนั้นรับตอนนี้บ่คือกันเนี่ยไอต่คือกันบ่คือกันเพราะว่าตอนนี้เออกะเริ่มเล่นโซเชียลนิดน้อยเออก็อ,อยากถ่ายอยากนี่แหละอยากบันทึกภาพว่าสัน้นแมนเพื่อไปเบิง่งยามแกชราละ่ะโอ้เคยได้ไปเด้อจังหวัดสกลนครเคยได้ไปเด้ออ่าผู้พานคงปีงู กูเคยได้เห็นอยู่โอ้โหความผุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ uh ้ยเป็น bah, าายั aciones, งไงเนี่สุดยอดอีดีผู้พาบามานี่เขียวงามกระจีเลยโอ้โหอันนี้หอดบอสไอ้โค้งพีงูดูบ้านย่างจักมันชุดเด้เป็นโค้งพีงูพี่น้องเอ้ยนะฮะบามเองกับบนเงินใจขึ้นไปอีกหน่อยนึงบาาเท่าเอ้ยนะฮะตรงช่วงแถวแถวอาจจะเป็นว่าเป็นจุดที่เพิ่ให้มีการถ่ายรูปง่ายถูกเออปูทางโค้ง มันโค้งหลายอีดีได้นี่อ่าโัปูนนะสมโพธิ์าะเขาเจ้าว่าทางแอ้โค้งปิงงูว่าสั่นบอกไรเนี่ยไ้แมนคดรโคตเขี้ยวเขี้ยวงองอ่อ้โค้งอันตรายป้าสันสิบให้อันตรายจังได้โค้งโค้งบักหลายๆหนึ่งโอ้โหม้าสันแล้วตื่นเต้นปั้นนี่พี่หมออ๋อถูอีดีโอ้นี่นี่นี่แมนอีดีได้นี่โค้งปิงงูนี่ทั้งเึิงเป็นท่ารั้งกันได้หนิเออเกี่ยวภูเขาป้าเออมันคือกับ คือกับไอ้ปีงูอิลีได้หน่ปลาสันไรเออตัวแต่กอนน่ะเคยได้ไปว่าเห็นงูแต่กอนคือบานนอกบันนาเด้ตอนอย่างหน่อยเห็นไหเห็นงูก็เลย้ตีงูตีงูเลือกทุกนังออกจ้ไนบ้นี้ยทุกนังออกกัเอามาปีงเออปีงแต่ไม่มีหีบนี่แหละเออคล้ายๆกันเลยนี่วอที่มันมาโค้งปีงงูเออคล้ายๆกันเลยนี่ทางน่แปว่ากา เอาโค้งงูนเนี่ยใส่มีหีหนึ่งมันกดงอๆจังสันแหละแบบนั่นลยเม,มนป่าคือกันอีดีได้หนิโอ้เออเราเจ้าจิตเต้นขนาดนี้ไอ้เอ้ยแล้วเป็นยังก็เจ้าคือบอลลัตซื้อไปเลยวะคือว่าฮิตกดงองจังสี่วะถนนก็ต้องตามเลยเขาไหลทางเนี่ยไอ้บอลสมาตัดแบบขึ้นภูเขาเทียนตะไลได้เนี่ยเพื่อนก็จะสำรวจได้สำรวจเส้นทางนะครับเส้นทางที่จะใส่เป็นการสัญจรได้เนี่ยโค้งไปนะ เป็นการปีนเป็นการไต่ขึ้นภูเขาเนี่ยไอ้ไต่ขึ้นต้นต้นเนี่ยมันคืเฮ็ดให้การสั้นบ่แม่นอาจจะขึ้นบ่ได้เนี่ยคือจะขึ้นมันได้เลยไอ้ขาก็ขึ้นตามมาคันที่หนึ่งคันที่สองคันที่สามไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้อแสดงว่านักออกแบบนี่ก็สุดยอดทีเดียวนี่การสำรวจนี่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 คนป้าดมองนี่อยู่ในป่าเนดงก็ยังมีสวนเฮ็ดสวนเอาคันนี้ละจุดเป็นโค้งปีงูง่ป้า บางตี้เขาเชาวพัฒนาบางตี้นี่อยู่ป่าอยู่ดงก็ยังมีสวน <Okay. S 2> แบบว่าให้ชมวิวถ่ยายรูปโอ้นี่มอนง,ง,งนี่โค้งคักไอ้ดีคักวายโค้งคักแห้งนิดนิโอ้ป่าต้มันต้นลุกกันตัวนี่ถนนนี่โอ้โห้นี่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 ขึ้นามาจอดรถไปถ่ายรูปได้ได้มันห่างกันแค่ว่าเดียวกันนะคือบนลัดขึ้นมามาเลยนี่ป่ั่นหมดเลยเนี่ย นี่นะนี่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 อ๋อสันมันก็มเาเป็นแบบความตื่นต้ดเนี่ยมันก็มาเป็นแบบร<ฮ>ูปแบบของโค้งปีงูนี่นี่นี่บอกโค้งปีงูนี่แหละโค้งปีงูไปยเลยทมันก็คืออีดีได้คือกระปีงูนี่อีดีได้นี่โอาสันบ่แมนโอ้ยตะบ่าส่วนก้เจ้าเห็นงามอีหลีครับโอ้ทอันนี้อันนี้ ของอ่าเอกชนหรือของหลวงวันนี้อ่ากัทนนหลวงหน่อยเนาะถนนหลวงแมนอ้คือเฮ็ดงามเฮ็ดดีแทะเมนเอกชนเนี่ยแมนเตียอ่านี่นะง่ายคนึกว่าของเอกชนบหง่ายอยู่บ้านข่อยนี่บ้านข่อยนีมิเตคของเอกชน้งนันเด้และจุดที่น่าสังเกตบ่าวทองเจนบ่นี่จะมีเส้นทึบนะสองเส้นนะบ่าวทองเส้นทึบเนี่ยขาขึ้นและขาลงง่ายเดว่าเขาเจ้าเฮ็ดอ่าอันไหนก็เจ้าเอิญอย่างเกืมาดิเออร์บ่ เป็นตนนยาวสุดเลยเนี่ยนี่เอ้ากันรถรถถลยรถเลื่อนตกลงภูเขาเลยเนาะโอโอันดีถือว่าเป็นความอ่าที่เขาเจ้าพฮ็ดกันให้ประชาชนเขาเดินทางด้วยสะดวกสบายเนี่ยนี่แปลว่าพอให้เกิดอุบัติเหตุถ้าเกิดอุบัติเหตุเหมันก็สิบ่าอได้อ่าลงลงช่องนักขั้เบามานักป็นเบาเออนีเก็เรื่องที่เกิดอุบัติเหตุนี่จะเบ่งถนนขึ้นภูเขาเนี่ ่อยแม่เอ้ยเบิงเบิงเบิงเบ,บิงลูกศรก็หลายหลายลูกศรลูกศรอนอ,น,น,อนซ้อนลูกศรบ่เดี๋ยวนี้ทั้งออนซ้อนลูกศรแล้วก็ทั้งออนซ้อนถนนนี่แหละมันงามอีหลีทางขึ้นภูเขานี่โอ้โอสน,น้อยเนาะบว<อ>ก,<อ>กคิด<อ>บวกคิดว่ามันสีงามขนาดนี้โอ้เอาคิดว่าจากไหนสันประเทศไทยไเนี่ยเออถ้าว่าอยู่บ้าลคอยหนโอ้ยคอยว่ามันมันก็จะขึ้นบ่ได้เนาะ น้อยประเทศไทยหน่อยเนาะเพิ่นก็มีวิศวกรคนเก่งนักสำรวจนักออกแบบในการเห็นสะทางให้ผู้ใส่รถใซรถนนสัญจรดีขึ้นดีขึ้นและรถเร็วและปลอดภัยเบิ่งนเต้อยู่ป่าอยู่ดงยังมีหลอดไฟนี่เต็มเลยว่าสันไหวป๋าถูกเอสแบบอยากคักอย่างดีอย่างงามอย่างอลังการทา่ขึ้นภูเขาที่จริงเราป่าบริเองกับภู้ไดบว่าได้เปท่องปิ่งกุ้งกันแถอะเพราะภูเขาหนีมีสองภูเขา เออจองภูเขาแม่เขาก็เขาจะขามจากสุรากุนครไปกาลสินนะเออเพราะว่าเมื่อวานนี้เขาเขามาตั้งกาลสินเนาะอัันนน้ไม่อีกทางหนึ่งไงเขามาจากทางเชลัยอีกฝั่งหนึ่งฮะไรท่าจะไปทางอ่าย่างตลาดคนละทางยี่บอนี่นม่ง่ายมันคือสินลายเส้นลายทางแท้ปะปดีไทยนี่ไปพุนถนนจะมองไปใกล้ๆพุนนะอ๊ตโทนี่มองนี่อยู่บนภูเขาดิซุ้ เป็นซื้อเลยโอ้โหอ๋อโทรเบิ้งเบิ้งข้าจอนะข้าอ่าขีดเส้นกลางเลนไปเลนมันเนยนี่เข้าห้องกับเลนไปเลนมันตัวไอ้มันบูเเมนมาจีเขากักซองเส้นพวกเส้นซ้ายกับเส้นขวาอ๋อถูกอันนี้อันนี้อันนี้อ่ายังยังวันน้อยเด้ถนนนี่เส้นนี่เจ้าไหนคือวันน้อยเอาอันนี้พวกเพื่อนอ่า คนไทยเพิ่นกะจีบามันมันยังน้อยพวกเราก็ทำได้ใหญ่ยยตัวนี้คนไทยก็บอกว่าธรรมดาธรรมดาธรรมดาเสียงกว้างกว้างกว้างใหญ่แมนแต่สำหรับบ่าวท้องสำหรับข่อยนะโอ้ถนนก็อลังการเนี่ยสำนีในอลังการลายแล้วอยากจะบอกกันเลยว่าบ่าวท้องประเทศไทยนะการสร้างถนนเนี่ยเพิ่นฐานะพืนทัดน์ปานภูเขาผ่านป่าเนาะเพิ่นจะลดการาทำลายธรรมชาติแมนห้ร้ายให้มากที่สุดนะพี่ แพงมากที่สุดแม่คุณโบเลยบอกว่าจะขยายแบบให้ท่ามทาให้เสียธรรมชาติพ่ได้เนี่ยโบเลตัดไม่ทำลายป่าด้วยบอสโอ้ยแต่เห็นแต่เห็นแล้วบอสให้เห็นนี่แหละทางขึ้นภูเขาของประเทศไทยส่วนตัวบาบโบเองก็มาไลคั่งมาไลเจอเป็นอกเนื้อบาอยากจะบอกเลยว่าเรื่องเล่าและข้อมูลบาบโบอาจจะบอกเก่งนะแมนแค่บาบโบเองอ่อยากวันนี้การเดินทางของตัวเองบาววันนี้เขาไปไซมาไซเนี่ยแมนคือเดี๋ยว่ารับชมเพื่อนคนบันเทิงเรื่องเป็นดองเด้อเนี่ยอ่าอย่าหวังอย่าขาดหวังกับบาบโบไลเพราะว่า ความเองกับคมมีข hmm. you know, ้องมือในเรื่องที่เก่งเนี่ยแม่อยากจะมาถึงก็เห็นว่ามู่นี้เขาในบมานี่มาจุดนี้เนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของของสองคนในการเดินทางไปสถานที่นั้นนั้นเองนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะผู้พานเนี่ยผู้พานจังหวักกุลนครนะครับมุ่งทางด้านการสินนี่นี่โอ้แต่ว่าไอ้ทางสกุลนครนี่หรือว่าไอ้เขาผู้พานนี่ถือว่ามีซองสินแม่นป่ะอ๋อแม่เลยแม่แม่แม่มีซองสินให้เลือกไปให้เลือกใส่ โอ้ยบึงตีนี่ประเทศไทยถนนหลายไปทางไหนก็ได้ไปทางไหนก็ทะลุโอ้แมนืีอะไสีบอลสีบอลเือกม,ม,มันมันมันบุแมนว่าสีมิแตรร่เส้นเดียวคอดหลอดได้นี่แล้วก็ดีพร้อมงามพร้อมอีหยังคือคอดหลอดได้เอาคอรหลอดก็คือว่าทางเส้นเดียวแหละตั้งแต่เหนือหัวใจนี่แหละอ๋ออันคอรหลอดวะเฮ้ออีกคือว่าแปลให้เจ้าเอ้าก็คอดหดลอด,ดลอนั่แหละโอ้เนนะ บอาแบบบอาแบบเอ่อเนื้อหาใจความแบบรวบรับบีบเขาเลยเนาะคออนุญานอันนี้มันมีลายเส้นลายทางให้เลือกใส่เลือกบริการให้เลือกไปว่าเส้นใดมันจิใกล้เส้นใดมันจิใกล้ให้เลือกไปเอา เดี๋ยวอาจาความเหมาะสมหน่อยเนาะการสถิติอาจะย์จนเวลาการเดินท่านั่นเองนะฮะนี่แหละคือประเทศไทยนี่แหละคือไทยแลนด์ท่านผู้ชมครับถนนหนทางบอกก็เราเชื่อมต่อกันนะฮะพอวันศุกรไปเหนือไปอีสานไปกลางไปออกไปใต้นะฮะนี่เองว่าวกกับทีว่าเชื่อมต่อมาจากบริษัทท่านี่หมู่บ้านนีมาตั้งแต่เพื้นพี่น้องเลยนะอ่าอุบุลนะแล้วก็มาทั้งแอสโซทอนแอสโซทอนมาตัวเอสนะแล้วก็มาการสินแล้วก็มาอ่าสกลนครตอนนี้จากสกลนครสีขาวไปทางอ่า กาลสินนะฮะกาลสินนะครับไปทางอ่าลังสีขาไปทางอ่าพุละไออ่าสลัข้ามฮะสลักข้ามขอนแก่นโมลีลาโครานี่สถานที่ที่เราเคยไปตรงนี้กุดบากอ๋อกุดบากที่เราไปตอนนั้นเนี่กุดบากมากุดบากสว่างนันดินนะฮะาพุ่งสองดาวฮะ โแต่ว่าบาทองก็ภูมิใจ้ะที่ที่มาอยู่ประเทศไทยได้ไป<อ>ทุกเกือบทุกจังหวัด่อยที่ว่าบุญวาสนามาหอดมาถึงเด้่ยนี่ปล<อ>าทองดีใจหลายที่ได้มาเที่ยวมาเห็นประเทศไทยความสวยความงามความอลังการความพัฒนาของเมืองไทยสุดยอดอ,อันดับหนึ่งเลยสุดยอดที่เออ คลิปนี้นะว่าทองนะว่าโบเองกับปภูวาเฮานี่ขึ้นฟู้งผานหรือบ่อหรือว่าเชี่ยงแค่ขึ้นเส้นทางคงเปล่งงูซื่อเนี่ยเพราะว่าน่าจะเป็นอีกเส้นทางที่เราจะไปทางหนือได้ไหแมนบ่แม่ราะว่าเห็นถนนมันสวยมันงามก็เลยบันทึกการเดินทางแมนจังสันจังสันเนาะแมนนี่คือเราก็หาแหละจุดประสงค์ของบ่าวท่องชี้ทายคลิปวิดีโอนี่นะบางท่านก็บอกว่าบ่ข้อมูนยังกะอยากเอามาบอกบอกแล้วอันนี้ก็บันทึกการเดินทางกับแมนอยู่ปภูพร้อมูล จะไปหความสวยความง่า,ามความอลังการความสาอะอาดคือบันทึกความสวยงามบันทึกความอลังการ<ม>บันทึกควา,ามสะอาดแต่เรื่องอข้อมูลเรื่องเล่าพอคอยหูปันไดแต่ก็คอย้เอฟซีแ,และแนวนาแนนาเนาะแมนทีทีบอ้องหเห็นเดียไปนะนแก<ม>ับอะเมื่อกี้นี่เป็นโคง้งไปงูนี่น,นะ<ม>นต่อไปเข้าจะขืนผู้พันเนี่ยแมนตีแมนผู้พนแมนกับฝากคลิปวิดีโอช่วงต่อไปกันแล้วกันนะขืนผู้พานคลิปนี้เป็นคลิป พุงปีงูเนี่ยแมนเอาสำหรับคลิปนี้กับสิราท่านผู้ชมเพียงเท่าน,นี้แหละพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับปอทองสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหอ,อันนี้ค้างปลาเห็นไหเลยนี่ช็ดเนี่ยในไทยคิดโอ้